สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน React ร่วมกับ Typescript นั่นเองนะครับซึ่ง Typescript เนี่ยก็จะทำให้การเขียนโปรแกรมของเรานะครับมีความผิดพลาดน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะว่าในการเขียนโค้ดเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดชนิดของข้อมูลนะครับให้กับตัวแปรของเรานะครับตัวแปรที่เราเนี่ยมีการประกาศใน Typescript นะครับจะเปลี่ยนชนิดข้อมูลไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ข้อผิดพลาดในโปรแกรมของเราเนี่ยน้อยลงไปนะครับแล้วก็เราเนี่ยไม่มีโอกาสพลาดในการใส่ข้อมูลผิดชนิดแน่นอนนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับเปิด Terminal ขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะครับมาทำการติดตั้งนะครับ React Typescript นะครับโดยการใช้คำสั่งตัวนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น create React App นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ย copy นะครับคำสั่งตรงนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะ cd เข้าไปที่ desktop นะครับแล้วก็วางคำสั่งนี้ลงไปนะครับซึ่งในส่วนของชื่อ project ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น React Typescript แล้วกันนะครับตามนี้นะครับทุกคนก็กด enter ไปแล้วก็รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ย cd เข้าไปที่ project ของเรานะครับ React Typescript นะครับจากนั้นนะฮะก็ผมจะเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะครับโอเคครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ start project ของเรานะครับโอเคนะครับก็ใช้คำสั่ง npm start ได้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้ React Project ก็ run เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้นส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้าง interface กันนะครับซึ่งแอปของผมเนี่ยที่ผมจะพาทุกคนมาทำนะครับก็คือจะเป็นแอปสำหรับการเพิ่มข้อมูล TV Series ที่เราชอบนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาที่โฟลเดอร์ src นะครับแล้วก็สร้างโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า interfaces นะครับ โอเคซึ่งข้างในโฟลเดอร์นี้ก็สร้างไฟล์ขึ้นมานะครับชื่อว่า series props.tsx นะครับ ซึ่งในการสร้าง interface เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่เราจะกำหนดนะครับในส่วนของชนิดของข้อมูลให้กับcomponent ของเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็เราจะ export นะครับ interface แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า series props นะครับ จากนั้นข้างใน object ตรงนี้ครับเราก็จะมีในส่วนของproperty นะครับ series list จากนั้นเนี่ยก็จะมีการกำหนดนะครับชนิดของข้อมูลนะครับให้กับตัว series list ตัวนี้นะครับซึ่งข้อมูลที่ผมจะมีการเพิ่มไปเนี่ยก็คือจะมี name นะครับ type หรือว่าชนิดของข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็น string นะครับ2ก็คือจะเป็น IMDb นะครับก็จะเป็นคะแนนรีวิวนะฮะตรงนี้ผมจะกำหนดเป็นตัวเลขหรือว่า number นะครับต่อไปก็คือรูปภาพcover นะครับก็จะเป็น string นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็น seasons นะครับตรงนี้ก็จะเป็น number นะครับ จากนั้นส่วนต่อไปก็คือจะเป็น genre นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะกำหนดเป็น string นะฮะ โอเคครับ แล้วก็เราจะใส่เป็นarray ปิดท้ายตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนส่วนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า components นะฮะ ข้างในโฟลเดอร์ components เนี่ย ผมจะมีcomponent 2 ตัวด้วยกัน ก็คือจะเป็น form นะครับ แล้วก็จะเป็นlist นะฮะ form เนี่ยก็คือเราจะเอาไว้กรอกข้อมูลที่เราจะใส่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ list เนี่ยเราจะเอาไว้แสดงข้อมูลในส่วนของตัวseries ที่เราเพิ่มไปนะครับ โอเค ก็สร้างform.tsx นะครับ แล้วก็ในส่วนของ list.tsx นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาที่ app.tsx นะครับทุกคน ซึ่งข้างในนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยลบheader ออกไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ import ในส่วนของ use state มานะครับ จากนั้นผมก็จะ import series props นะครับ from interfaces แล้วก็ series props มานะครับ โอเค จากนั้นนะฮะเราก็จะเดี๋ยวตรงนี้เขียนผิดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ import นะครับ list from components list นะครับ แล้วก็ในส่วนของform นะครับ จาก form นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้าง state ขึ้นมานะครับ ก็ state ตรงนี้ผมจะสร้างชื่อว่า series list นะฮะ แล้วก็ set series list use state นะครับ ซึ่งในการกำหนดในส่วนของ state เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมีการดึงตัวinterface ของผมมานะครับ ก็คือที่เรามีการกำหนด type ให้กับข้อมูลของเราเนี่ยนะครับ ในการดึงมาใช้งานนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ฮะsyntax ของมันนะครับ ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่านะครับ ตามด้วยseries props นะครับ แล้วก็ผมจะเข้าถึงนะครับในส่วนของตัวseries list ตัวนี้นะครับเราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าเริ่มต้นของ state ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นarray เปล่านะครับ โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวมี error อะไรเอ่ยอ๋อ ตรงนี้ไม่ต้องมีนามสกุล .tsx ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ไอ้2 component ตัวเนี้ยเรายังไม่ได้สร้างใช่ไหมก็จริงๆสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับ rfce นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนว่าform นะครับ แล้วก็ที่ list นะฮะ ผมจะเขียนว่าlist นะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ในส่วนของ return ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมี h1 นะครับ เขียนว่า my favorite นะครับ TV series นะครับ แล้วก็ผมจะเรียกใช้component form นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น list นะครับ โอเค ก็กด save ดูนะครับทุกคน กลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย component ของเรานะครับ ก็ปรากฏตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะทำการส่งนะครับ ตัว state แล้วก็ฟังก์ชันมาให้กับ component นะครับ 2 ตัวนี้ ซึ่งตัวแรกก็คือ form ครับ ผมจะส่งผ่านทาง props ชื่อว่า series list นะครับ ก็จะส่งseries ตรงนี้ก็จะส่ง series list มานะครับ จากนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ set series list นะครับ ก็จะส่ง set series list มานะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของ list เนี่ยนะครับ ก็เราจะส่งมาแค่เป็นข้อมูลตัวเดียวนะครับ โอเค ก็จะเป็น state series list ตัวนี้นะฮะอ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนผิดนะ ต้องเป็นตัว i เล็กนะครับ โอเคนะฮะ ตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นส่วนต่อไปครับทุกคนก็มาที่ form นะครับ component ของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างฟอร์มแล้วนะครับ ก็ฟอร์มของผมเนี่ยเดี๋ยวเรามา import นะครับ ในส่วนของตัวแรกจะเป็น fc ก็คือจะเป็นฟังก์ชัน component นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็น change event นะครับ ต่อไปก็จะเป็นmouse event นะครับ use state dispatch แล้วก็ set state action นะครับ โอเค ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ ในการที่เราจะกำหนดในส่วนของ event ต่างๆนะครับ dispatch แล้วก็ set state action พวกนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ import นะครับในส่วนของ series props มานะครับ ก็จะ import มาจาก interfaces แล้วก็ series props นะครับ โอเค ทีนี้ครับ เราจะมาสร้าง interface ตรงนี้ฮะ ชื่อว่า props นะครับ ตรงนี้นะครับ props เนี่ยที่เราจะรับมานะครับจากตัวแอปเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมี 2 ตัวใช่ไหมครับ ที่เราส่งมาให้กับฟอร์มใช่ไหมฮะ ก็ตรงนี้นะครับในส่วนของ props ที่เราจะรับเข้ามาก็คือจะเป็น state แล้วก็ฟังก์ชันใช่ไหมก็คือจะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงตัว series list state ตัวนี้มาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการกำหนด type ให้มันนะครับ ก็คือเราจะดึงมาจาก series props นะครับ แล้วก็เข้าถึง series list นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นฟังก์ชัน set series list นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะมีการใช้นะครับ dispatch เพราะว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ ตามด้วยนะครับในส่วนของ set state action นะครับ แล้วก็ผมจะมีการใช้ตัว series props นะครับ แล้วก็เข้าถึง series list ตามนี้นะครับปิดตัวเครื่องหมายมากกว่าตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ตามนี้ครับ อันนี้คือ props ที่เรารับเข้ามา 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยในส่วนของตัว component ของเราตัวนี้ฮะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยทำการสร้างนะครับ เป็นลักษณะของตัวฟังก์ชันแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะมีการดึงนะครับตัว fc มา แล้วก็เราจะรับตัว interface props มานะครับกำหนดให้มันแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะรับ props เข้ามานะครับ ก็คือจะมีการ destructuring แล้วก็รับตัว series list มานะครับ แล้วก็ set series list นะฮะ โอเคนะครับ 2 ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ return นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะมีการสร้าง state ขึ้นมานะครับ ก็คือ state เนี่ยจะมีตามนี้เลยที่เรากำหนดนะฮะ name imdb seasons แล้วก็ genre นะครับผม โอเคนะฮะ ก็มาสร้างกันตัวแรกจะเป็น name นะครับ ตามด้วยฟังก์ชัน set name ซึ่งค่าเริ่มต้นของ state ก็คือจะเป็น use state string เปล่าแบบนี้นะครับ ก็มาอีก 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 2 นี้จะเป็น genre นะครับ set genre โอเค ตัวที่ 3 ครับจะเป็น cover นะครับ set cover ตัวที่ 4 นี้จะเป็น imdb นะฮะ set imdb use state ตรงนี้เนี่ยผมจะมีการกำหนดค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะดึงตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ series prop นะฮะ แล้วก็ผมจะกำหนด type ให้มันนะครับเป็น any นะครับ ก็คือเป็นชนิดอะไรก็ได้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเรากำหนดให้มันเป็น number ละนะครับ โอเค แล้วก็ทำกับตรงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นseasons นะครับ set seasons นะครับอ่ะตามนี้นะครับทุกคน โอเค จากนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างตัวinput handler นะครับ เราจะสร้างให้กับทุกตัวเลยนะครับ ตามนี้ฮะ ตัวแรกครับผมจะสร้างชื่อว่า set name input handler นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการรับ event มานะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อมูลจาก input แล้วก็ให้มัน set state นะครับไปที่ state ของเราใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีการดึงตัว change event มานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการใช้ event ตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพิมพ์ที่ input ก็คือมีการ change นั่นเองนะครับ change event นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะมีการนะครับใส่ในส่วนของHTML นะครับ input element ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวลบตัวนี้ออกไปนะครับ จากนั้นเราก็จะreturn นะครับ ซึ่งตัวแรกจะเป็น set name ผมก็จะให้มัน set นะครับเรียกใช้ฟังก์ชัน set name ตามด้วย รับข้อมูลจาก input มาก็จะใช้ event.target.value ตามนี้ฮะ โอเค จากนั้นนะครับทุกคนก็ก๊อปมาอีก4ตัวนะครับ 2 3 4 5 นะครับ โอเค ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ set genre นะครับ ตรงนี้ผมก็จะดึงนะครับ set genre มาปึ๊บ โอเค ตัวที่ 3 นะครับ ก็คือจะเป็น cover นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น set cover นะฮะ ตัวที่ 4 ครับ ก็จะเป็น imdb นะครับ set imdb แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ จะเป็นseasons นะครับ ก็จะ set seasons ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับทุกคน จากนั้นนะครับเราก็จะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชัน handle click นะครับ เวลาที่เรามีการกรอกข้อมูลเสร็จเนี่ย ผมจะให้มันมีการเช็คด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดไม่มีข้อมูลที่กรอกมาก็จะให้มันขึ้น alert แล้วก็หยุดการทำงานนะครับ แต่ถ้ามีการกรอกข้อมูลมาก็จะให้เพิ่มข้อมูลไปได้นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้มาสร้างฟังก์ชัน handle click นะครับสำหรับปุ่มนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ เราจะรับ event มา แล้วก็กำหนดนะครับในส่วนของ mouse event ที่เรามีการimport มาด้านบนตรงนี้ฮะ เพราะว่าเราจะใช้เมาส์ในการคลิกนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ HTML ตรงนี้จะเป็น button element นะครับ ก็จะกำหนดให้มันตามนี้นะฮะ โอเค เพราะว่าเราจะมีการใช้ปุ่มนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ return นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมีการเช็คก่อนว่าถ้าเกิดไม่มี name ก็คือไม่ได้มีการพิมพ์ข้อมูลนะครับ name มา และไม่มี genre ไม่มี cover ไม่มี imdb และไม่มี seasons นะครับ ถ้าไม่มีข้อมูลเนี่ยพิมพ์มาเลยนะครับ ผมก็จะให้มันขึ้น alert นะครับว่า please enter series info นะครับ แล้วก็ผมจะให้มันหยุดทำงานก็คือ return นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีนะครับ มีการกรอกข้อมูลมา ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า series data ขึ้นมา ตัวแปรตัวนี้เนี่ยผมจะมีการเก็บข้อมูลนะครับ ก็คือจะมี name นะครับ มี genre มี cover มี imdb แล้วก็ seasons นะครับ ก็เก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้ครับ ก็คือ set series list นะครับ เพื่อที่เราจะไปเซตข้อมูลให้กับ state series list ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ ก็มาเรียกใช้ตรงนี้ครับ ในการเซตข้อมูลเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการใช้spread operator นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง copy ข้อมูลตัวเก่าด้วย แล้วก็ส่งข้อมูลตัวใหม่ไปด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ครับ เราจะมีการเซตในส่วนของ state array ใช่ไหมครับ เพราะว่าค่าเริ่มต้นเป็น array นะครับ ก็ตรงนี้ตัวแรกเนี่ยเราจะใช้ dot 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 นะครับspread operator ตามด้วยในส่วนของ state ของเราตัวเก่าของเรานะครับ ที่เราจะทำการ copy ก็คือ series list นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเรามีการเพิ่มข้อมูลตัวใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีการส่งข้อมูลตัวเก่ามาด้วยเนี่ย มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะต้องใช้แบบนี้ด้วยนะครับ ตามด้วยข้อมูลตัวใหม่ที่เราจะส่งไปก็คือจากตัวแปร series data นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ จากนั้นนะครับหลังจากเพิ่มข้อมูลเสร็จใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมีการ reset นะครับตัว input ของเราใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ตรงนี้เราจะเรียกใช้set name แล้วก็ set state ให้เป็น string เปล่าแบบนี้นะครับ จากนั้นก๊อปมาอีก4ตัวนะครับ ตัวที่ 2 นี้ก็คือจะเป็น genre นะครับ ตัวที่ 3 นี้ก็คือจะเป็นcover นะครับ ตัวที่ 4 จะเป็น imdb นะฮะ เป็น0นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับจะเป็น seasons นะครับ ก็จะเซตเป็น 0 นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้นะครับทุกคน จากนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาสร้างฟอร์มกันตรงนี้ฮะ ผมจะมี class form container นะครับ ข้างในนี้ครับผมจะมีclass form def นะครับ แล้วก็ข้างในนี้เราจะมี label นะครับ html for ก็จะเป็น name นะฮะ เขียนว่า name นะครับ มี input นะครับ type เป็น text นะฮะ แล้วก็จะมี name เท่ากับ name นะฮะ จะมีในส่วนของ value นะครับ ก็จะดึงมาจากstate name นะครับ แล้วก็ event on change นะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกใช้อะไรครับ ตัวฟังก์ชันset name input handler นั่นเองที่เราสร้างนะครับ นี่นะฮะ จากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ยก๊อปมาอีก 4 ตัวนะครับ 2 3 4 5 นะครับ โอเค ตัวที่ 2 นี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ genre นะครับ genre name genre value genre โอเค set genre input handler นะครับ ตัวที่ 3 นี้จะเป็นcover นะครับ ก็เปลี่ยนตามนี้ฮะ cover cover โอเค ตัวที่ 4 ครับจะเป็นIMDb นะฮะ IMDb IMDb set IMDb นะฮะ ตัวสุดท้ายครับจะเป็นseasons ตรงนี้เดี๋ยวในส่วนของ IMDb กับ season เนี่ย เราจะเปลี่ยน type เป็น number นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค name ก็จะเป็น seasons value เป็น seasons on change เป็น seasons ตามนี้นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ก็ตรงนี้ฮะ มันจะมี error อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ส่งในส่วนของseries list ไปนะครับ แต่จริงๆ เนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์โค้ดตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วให้มาดูที่ฟอร์มก่อนเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มของเรามาแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ในส่วนของการเพิ่มข้อมูลเดี๋ยวตรงนี้ลืมปุ่มไปนะ ก็เดี๋ยวมาสร้างปุ่มก่อนนะครับ ต่อจากตรงนี้เลยปุ่มนะครับ ก็จะมี type เป็น button นะครับ แล้วก็ on click เราก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน handle click นั่นเองนะครับ ก็จะเขียนที่ปุ่มว่า add series นะครับ โอเค ตามนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราอยากจะเช็คว่าข้อมูลมันรับมาได้หรือเปล่านะครับใน state ก็จริงๆ เนี่ย ทุกคนสามารถที่จะ copy ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ console log ดูนะฮะ ผมจะ console log พวกนี้นะครับ เดี๋ยวคั่นด้วยคอมมานะฮะ โอเค ก็กด save ดูนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวมา inspect นะครับ มาดูที่ console กัน โอเคนะครับ ลองพิมพ์ name ดูนะครับ ตรงนี้ name เข้าแล้วนะครับ genre เข้านะครับ cover เข้านะฮะ IMDb เข้านะครับ แล้วก็ seasons โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับ state 5 ตัวของเราเนี่ย มีการอัปเดตได้แล้ว ก็คือถูกต้องนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแสดงผลข้อมูลแล้วนะครับ เวลาที่เรามีการกดนะครับที่ปุ่มนะฮะ เราจะมีการอะไรครับ เรียกใช้ handle click ซึ่ง handle click เนี่ย ก็จะมีการอัปเดตใช่ไหมครับ ข้อมูลนะครับ set series state set series list นะครับ ไปที่state ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ series list นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวตรงนี้ครับ ให้ทุกคนเนี่ยuncomment ตัว component list ออกนะครับ แล้วก็มาที่ list component ตัวนี้นะครับ โอเค ข้างในนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลย เดี๋ยวเราจะ import ในส่วนของฟังก์ชัน component มาก่อนนะครับ ตามด้วยเราจะ import ตัว interface มาด้วยนะครับ series props นะครับ from Interfaces series props นะครับ จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นลักษณะนี้ฮะ จะกำหนดฟังก์ชัน component แบบนี้ครับ ตามด้วยกำหนดในส่วนของseries props นะครับ เท่ากับนะครับ ตรงนี้เราก็จะรับเป็น props มาใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือจะเป็น series list นะฮะ return นะครับ โอเค ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะreturn แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นวงเล็บแบบนี้ฮะ โอเค แล้วก็เราจะสร้าง class ขึ้นมาชื่อว่า series list นี่นะครับ จากนั้นนะฮะ ผมจะมีการ map นะครับ หรือว่า loop ข้อมูลโดยการใช้ map method นะครับ เราก็จะ loop ข้อมูลจากprops ตัวนี้ที่เรารับเข้ามานะครับ ก็คือ state นั่นเองนะฮะ series list นะครับ แล้วก็ใช้ method map นะครับ map ตัวนี้นะฮะ ผมจะมีการรับparameter มา 2 ตัวก็คือจะเป็น series ก็คือข้อมูลแล้วก็ในส่วนของ index นะครับ จากนั้นก็จะ return นะฮะ โอเค ผมก็จะมี class นะครับ ชื่อว่า series item นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกำหนด key นะครับ ก็คือเป็นindex นะฮะที่เรารับเข้ามา จากนั้นเราก็จะเอาข้อมูลมาแสดงแล้วนะครับ ส่วนแรกเลยก็คือจะเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพตรงนี้ผมก็จะเข้าถึง series นะครับ dot cover นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ alt ตรงนี้ผมจะกำหนดว่าเป็น series dash cover แล้วกัน ทีนี้ต่อไปก็คือจะเป็น tag p นะครับ มี tag b นะครับ เป็นตัวหนานะครับ ตัวนี้จะแสดงในส่วนของ series dot name นะฮะ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ series dot genre นะครับ แล้วก็ก๊อปอีก 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 4 นี้จะเป็น series seasons นะครับ ตัวสุดท้ายนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของIMDb นะครับ เดี๋ยวผมจะกำหนดดาวให้นะครับใส่ไปสัก 5 ดาวเลยแล้วกันนะครับ ก็จะใส่ดาวตามนี้ครับ 5 ดาวนะฮะ ตรงนี้มี error นะครับ error อะไรเอ่ย cover ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวก่อนผมลืมใส่ cover เหรอ ผมลืมใส่ cover ครับทุกคน เดี๋ยวเรามากำหนด cover ให้เป็น string นะครับตรงนี้ โอเค มาดูใหม่นะครับว่าใช้งานได้ไหมตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันของเรานะครับก็ใช้งานได้นะครับ มาดูนะฮะที่หน้าเว็บเห็นไหมฮะ ซึ่งก็ให้ทุกคนเนี่ยลองทำการเพิ่มข้อมูลดู เดี๋ยวผมจะ search movie ก่อน ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นหนัง F9 แล้วกันนะครับ Fast and Furious 9 นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาโปสเตอร์เข้ามานะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกำหนดชื่อเป็นF9 นะครับ genre เป็นaction นะฮะ cover นะครับ ก็จะ copy image address มานะฮะ ใส่ลงไป IMDb นะครับ ตรงนี้ก็ 5 ดาวนะครับ แล้วก็ season นะครับ season นี้น่าจะมี อันนี้ผมใส่ไป 9 ภาคแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ add series ไปนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นว่ามาแล้วนะครับ ในส่วนของข้อมูลของเราเห็นไหมนะครับ มีรูปภาพ มีชื่อ มี action มี series นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ review ของ IMDb ตามนี้นะฮะ โอเคนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครอยากจะเขียนให้มันดูดีหน่อยก็เดี๋ยวมาเขียน app.css นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเข้าถึงตัว series list นะฮะ แล้วก็ series item นะครับ ซึ่งตัว series list เนี่ย ผมจะมีการใช้ display เป็น grid นะครับ แล้วก็ grid template columns นะครับ repeat auto fill min max 300 pixel แล้วก็ 1 fr นะครับ มี grid gap นะครับ ประมาณ 1 rem โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวลองมาทำการใส่ข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับ name f9 action 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะลืมใส่ตรงนี้ด้วยครับ ก็คือจะเป็นกำหนดรูปภาพนะครับ ก็คือเข้าถึง series item นะครับ img กำหนด width 100% นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่านี่ฮะ เห็นไหมรูปภาพมาแล้ว เดี๋ยวลองเพิ่มตัวเดิมไปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าในการใช้ Typescript เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดชนิดของพวกข้อมูลนะครับพวก props หรือว่าตัวแปรต่างๆได้นะครับนี่นะฮะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยลดข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมได้เยอะเลยนะครับแต่มันก็จะแลกมากับการที่เราต้องเขียนโค้ดเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่มันก็จะดีนะครับจะทำให้เราเขียนโปรแกรมบั๊กน้อยลงข้อผิดพลาดน้อยลงนั่นเองนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าที่ผมลืมใส่ cover เห็นไหมฮะมันก็จะแจ้งทันทีเลยว่าเนี่ยถ้าผมลองลบ cover ตัวนี้ออกนะครับเห็นไหมว่ามันจะแจ้งว่าเราเนี่ยลืม cover นะครับมันก็จะทำให้เรารู้ทันทีว่าอ๋อเราลืมจริงๆนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าสาเหตุเนี่ยมาจากที่เราไม่ได้กำหนดในส่วนของ interface นั่นเองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยหาบั๊กได้เร็วขึ้นหาข้อผิดพลาดได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนนะครับลองมาฝึกใช้ตัว Typescript ดูนะครับก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับเขียนโปรแกรมได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับบั๊กน้อยลงแล้วก็ข้อผิดพลาดน้อยลงนั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับที่กำลังอยากเรียนรู้เรื่องของการใช้งาน React ร่วมกับ Typescript นั่นเองนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ